ตามรอยบอยแอนไปวัดพระธาตุดอยคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะ ไปขอพรหลวงพ่อ พระทันใจเนาะค่ะ เอ๊ะ เพิ่นไปขอพรเรื่องอิหยังน้อ แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นสิไปขอพรเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ ก็สิบนบานดอกมะลิเนาะค่ะ ทำบุญไหว้พระ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆ เนาะค่ะ สาวเชอไปหลายเทื่อแล้วเด้ ไปสองเทื่อแล้วเด้ แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะ เชียงใหม่ฝนตกเนาะค่ะ ก็มีหมอก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เหลียวเห็นเมืองเชียงใหม่เนาะ ห่างจากโตเมืองเชียงใหม่ประมาณ 10 ถึง 15 กิโล บางสื่อก็บอก 10 บางสื่อก็บอก 15 ช่วงนี้ช่วงรถติดเนาะ ไปสองเทื่อแล้ว รอไปแก้บนอยู่เนาะ บ่ทันได้ฮอดคิวเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศสวยบ่ ตามรอยไป เป็นได ไปเองเด้นี่ คนสวยๆ เด้นี่ ไปเอง ถ่ายเอง นักเลงพอเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ บางคนก็บ่ทันได้เคยไป บางคนก็ไปแล้ว สิมาเว้าอิหยัง สิมาจ่มอิหยัง อยากให้ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นไปเที่ยวหม่องนี้มา เฮาก็มาเที่ยวบรรยากาศดีเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็แฮ่งฝนตกเนาะ เขียวชอุ่มเนาะค่ะพี่น้อง หม่องเที่ยวบ่อึดบ่อยาก เคยไปแล้วก็อยากไปอีกเนาะ ไปแล้วไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่คนก็หลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หมอกเด้ วิวหมอกเนาะค่ะ อยาก นั่นล่ะค่ะ ไปบน ส่วนใหญ่เพิ่นสิแก้บนด้วยดอกมะลิสดเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศสวยงาม อันนี้สาวเชอก็เก็บภาพบรรยากาศของสาวเชอเองเนาะค่ะ ที่เคยไปมาเนาะค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พอเป็นภาพประกอบให้หายคิดถึงบอสซ้อเนาะ สาวเชอก็เป็น FC เพิ่นเด้อ บ่ได้มีเจตนาบ่ดีเนาะ จ้ะ อันนี้ก็แค่อยากมาบอกให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นไปไสมาไสเนาะ ก็บ่ลงรายละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง ก็รอให้เพิ่นออกมาเองเนาะค่ะ กล้องอาจจะบ่ชัดแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เอา 3310 มาถ่ายเนาะ เฮ้อ พอได้หัวเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณจากใจเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อค่ะ